เจ้าสบู่สมุนไพรพิมพ์เพกาสูตรดั้งเดิมตัวนี้นะคะ เป็นสูตรเฉพาะของพิมพ์เพกา จะช่วยลดสิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวอุดตัน ช่วยกระชับรูขุมขนบริเวณใบหน้า ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสเป็นธรรมชาติค่ะ ตัวสบู่เนี่ยจะมีความใสแบบแสงทะลุได้ ซึ่งเจ้าสบู่พิมพ์เพกาตัวนี้เนี่ยเป็นสบู่ที่ใช้เทคโนโลยีควบคุมการเป็นกรดและด่างให้เหมาะสมกับผิวหน้า ฉะนั้นจะนุ่มและไม่ทำให้ผิวแห้งตึงหลังล้างหน้าค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ ก็เหมือนสบู่ทั่วไปเลย ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าหรือผิวกายเป็นประจำทุกเช้าเย็นแค่นั้นเอง คำเตือนนะคะ ใช้ทำความสะอาดผิวเท่านั้น ห้ามรับประทานค่ะ วิธีการล้างหน้าของฟางนะคะ ก็จะใช้สบู่ร่วมกับใยตีฟอง เพื่อที่จะได้ฟองเยอะและนุ่ม หรือเพื่อนๆจะล้างหน้าในแบบฉบับของพิมพ์เพกาก็ได้เหมือนกันนะคะ วิธีใช้ก็คือใช้สบู่ถูกับใบหน้าโดยตรง แล้วก็เอามือเกลี่ยลูบบริเวณใบหน้าแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ล้างแค่2ครั้งก็พอค่ะ หลังล้างหน้าจะรู้สึกว่าผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัส ผิวกระจ่างใส ที่สำคัญคือเครื่องสำอางเนี่ยหลุดออกไปหมดเลยค่ะ